คุณเชื่อได้ไหม พ่ออายุ เจ็ดสิบ กว่าปีใช้วงต้านทานนี้ ทำแบบนี้ทุกวันประมาณ สิบ นาที เกือบ ยี่สิบ วันแล้ว ตอนนี้เดินได้สบายขึ้น เดินมีกำลังขึ้น จริง ๆ แล้วดีมาก
คุณคงไม่เชื่อ ป้าคนนี้เพียงแค่ทำการออกกำลังกายนี้ สามารถแก้ปัญหาที่ผู้สูงอายุมากมายต้องเผชิญ ทำการยืดขาในบ้านวันละหนึ่งร้อยครั้ง ทำอย่างต่อเนื่องเป็นเดือน คุณจะกลับมาขอบคุณฉัน
อย่าคิดว่าขาผู้สูงอายุที่ผอมลง เป็นเพราะผอม ขาผู้สูงอายุที่ผอมลง ไม่ใช่เพราะผอม แต่มันเป็นเพราะกล้ามเนื้อขาและสะโพกลดลงทำให้ขาผอมลง ถ้าคุณตอนหนุ่มสาวขาอวบ เมื่อแก่แล้วขาเริ่มผอม คุณต้องใส่ใจ ถ้าคุณไม่ออกกำลังกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อขา คุณจะพบว่าเวลาเดินขาไม่มีแรง เดินไม่มั่นคง ความสมดุลแย่มาก ถ้านั่งลงต้องใช้มือช่วยพยุง ถึงจะลุกขึ้นได้ช้าๆ และที่สำคัญคือจะล้มง่าย จริง ๆ แล้วเมื่อคนแก่ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ เราสามารถออกกำลังกายเพื่อกลับมาแข็งแรงได้ไหม คำตอบคือได้ แต่ไม่ใช่แค่ยืดเหยียดนิดหน่อย วิ่งนิดหน่อย เต้นนิดหน่อยแล้วจะได้ การออกกำลังกายเหล่านี้แค่ทำให้ขาเคลื่อนไหว ไม่ได้เสริมสร้างกล้ามเนื้อขาจริง ๆ ถ้าคุณต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อขาจริง ๆ คุณต้องทำการฝึกต้านทาน เพราะการฝึกต้านทานเป็นการออกกำลังกายที่ได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพที่สุด ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้ออะให้กดหัวใจน้อยๆให้ฟรี ต่อไปฉันจะมาแชร์ท่าการฝึกต้านทานขาให้คุณ ก่อนอื่นให้วางวงต้านทานที่ขาด้านใน ใช้ขาหนีบ ใช้กำลังขาทั้งหมดหนีบเข้าหากัน เมื่อหนีบไม่ไหว ค่อยๆผ่อน ในระหว่างทำท่านี้ คุณจะรู้สึกถึงการใช้กำลังที่สะโพกขาด้านในและน่อง แค่ทำท่านี้ก็พอ ท่านี้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นั่งบนเก้าอี้ก็ทำได้ ทำวันละสามเซต เซตละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง หลังจากทำเสร็จ ให้ลุกขึ้นเดินดู คุณจะรู้สึกว่าความมั่นคงความสมดุลและกำลังในการเดินไม่เหมือนเดิม
ฉันไม่เชื่อเลย แม่อายุ เจ็ดสิบ กว่าปีใช้วงต้านทานเล็กนี้ ทำแบบนี้ทุกวันประมาณ สิบ นาที เกือบ ยี่สิบ วันแล้ว ตอนนี้เดินได้สบายขึ้น ขามีกำลังขึ้น จริง ๆ แล้วดีมาก